เดินไม่ได้นานอยู่เพิ่งมา ปีนี้แหละ แต่ปีพ.ศ. 57นี่แหละเดินได้4 ปีแล้ว4 ปีผ่านมาแล้วจ้ะรักษาตัว กับหมอนะให้ยามาเรื่อยๆกินยามาเรื่อยๆ
สองแม่ลูกที่มีอาการป่วยทางจิต สายทองอายุ 59 ปี สูญเสียสามีไปจากภัยพิบัติพายุเก เมื่อ 25 ปีที่แล้ว เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรง จนป่วยทางจิตเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบัน และส่งผลให้ลูกชายที่อยู่ด้วยตกอยู่ในสภาพเดียวกัน
แต่ก่อนครอบครัวของคุณแม่สายทองเนาะ คือเขาป่วยหนักเลยค่ะ คือพี่ไสวมองเห็นแล้วนะดูแล้วมันน่าสงสาร เขาคิดว่าเราถ้าเอาเขาไปรักษาตัวไปกินยา เขาอาจจะดีขึ้นนะเราก็เลยพ.ศ. 54นั่นแหละได้เริ่มต้นเอาเขาไปรักษาที่โรงพยาบาล
โชคยังดีที่เมื่อ 4 ปีก่อน ไสวเพื่อนบ้านได้เข้ามาช่วยเหลือ พาไปรับการรักษาทำให้อาการดีขึ้น แต่สองแม่ลูกก็ยังไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ ต้องอาศัยเพื่อนบ้านแบ่งข้าวปลาอาหารมาให้กิน วันไหนไม่มีใครแวะมาให้ก็ต้องอดกัน
คือเงินช่วยเหลือ ของคุณสายทองนามบุภานะคะ คือเราจะมีคณะกรรมการมี ผู้ใหญ่บ้านสอบต.คณะกรรมการดูแล เงินช่วยเหลือของคุณแม่สายทองนะให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้มีเพียงรายได้จากเบี้ยผู้พิการของสายทองในการใช้จ่าย แบ่งไว้เป็นค่ารถไปรับยา ส่วนหนึ่งที่เหลือก็ไว้ซื้อข้าวกิน แต่ก็ไม่เคยเพียงพอเลยในแต่ละเดือน จึงอยากขอความเมตตาจากผู้ใจบุญ ช่วยเหลือสองแม่ลูกผู้ทุกข์ยาก บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค 7,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค 1,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับสายทองและลูกชายต่อไป